นี่เห็นไหมนี่เพิ่งตื่นนะป่ะ นี่มองกล้องนี่มองกล้องเห็นไหม
ตื่นได้มองกล้องเร็ว
เนี่ยมองกล้องเนี่ยเออนี่พระเอก YouTube นี่ตื่นเพิ่งตื่นสิพูดอะไรนะ อะไรนะเอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
นี่อ่ะอันนี้อามา
นี่อันใหม่
อันนี้อันใหม่อ๋อ ชอบไหม
จบ
อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงใส่กล้องหน่อยดิ
อันนี้อ่ะ
ฮะ อะไรนะ
อันนี้อ่ะ
อะไรมียา อ่ะร้องเพลงเร็ว ร้องเพลงเป็นป่ะร้องไม่เป็น มองกล้องหันซ้าย หันขวา นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรโชว์หน่อยสินี่อะไร ฮะ นี่คืออะไรไหนบอกสิคืออะไร
รถคันนี้กอดอยู่
ฮะ ใครซื้อให้ เบใครซื้อให้ให้ลุงนกได้ไหม ฮะให้รถลุงนกได้ไหมไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ ฮะ
ตัวนาดู
อะไรนะ
ดูจ้า
พูดอะไรวะ
ดูจ้า
ฮะ ลุงจอนให้อ๋อให้สิบบาทแลกรถเอามาเอาป่ะ ไม่เอายี่สิบบาท
บัตร
ฮะยี่สิบบาทแลกรถเอารถมาอะไรให้ลงได้ป่ะให้ไหม อะไรนะ
นี่
วันนี้ ไปเดินเล่นขี่จักรยานได้แล้วตื่นแล้วป่ะขี่จักรยานไป
จ้าจ้า
ฮะ จักรยานอยู่ไหน พี่เบมายังพี่บูมายังฮะ
มาแล้ว
อะไรนะ มาแล้วเหรอยังไม่กลับไปโรงเรียนเนี่ย
เรียนเรียนนี่
เรียนออนไลน์ แล้วเมื่อไหร่จะไปเรียนเราไอ้บอกตัดชุดแล้วไม่ใช่เหรอ เอาชุดมาใส่โชว์ป้าหน่อยเลยดิ
โชว์มาแล้ว
ฮะ
แล้วก็โรงเรียนไม่ได้เรียน
ใช่ไหม บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย